โอเคครับทุกคนขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม KO Studio นะครับก็วันนี้ผมมาเล่น Minecraft นะครับในเซิร์ฟอะไรสักอย่างครับคนตรงนี้ IP ตรงนี้นะครับ เรามาเล่นมินิเกม สกายวอ ครับทุกคนนะก็ตอนนี้ก็ต้องขอวอร์มก่อนนะครับทุกคนเป็นตาแรกของวันของผมเหมือนกันนะ โอเคหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับผมนะคือผมไปทำการศึกษาการตัดต่อมาครับผมนะก็ ทุกวันนี้ผมนั้นตัดต่อไม่ค่อยคล่องเลยนะทุกคนผมก็เลยไปศึกษานิดหน่อยครับทุกคน ผมกดผิดตัว ผมมึนหัวตึ๊บเลย โอเค จบครับ ปึ๊บ โอเค ครับทุกคน โอเค ตาย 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 ต่อขึ้นสูงก่อน โอเค โอเค ปึ๊บ โอเค ทุกคนแม่งเอ้ย โอเคไม่เป็นไร ต่อไป ผมเล่นอะไรผมไม่ค่อยชนะเลยนะทุกคนแบบแพ้อย่างเดียวเลยทุกคน แม่งแบบเหมือนผมแบบเล่นไม่เก่งอ่ะทุกคนอะไรประมาณเนี้ย ผมพูดจริง โอเค อะไรวิ่งอยู่นะ ลูกหมูลูกหมู มา ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะถ้าผมไม่ชนะผมก็ลงผมลงหมดเนี่ยทุกคน ถือว่าเป็นคลิปของผมแล้วกัน ถือว่าเป็นคลิปแบบว่าวันๆแพ้อย่างเดียวอะไรประมาณนี้ทุกคน โอเค รอคนครับอีก2คน ผมว่าผมต้องรีบไปกลางนะทุกคนไม่งั้นของตรงกลางมันเยอะดีไงทุกคน ของตรงกลางมันดีกว่าที่ฐานเราไงทุกคน นะเปิดกล่องตรงเนี้ย เปิดไม่ทันอีก โอเคอย่างน้อยก็ได้ชุดละ ผมมาพิธีแล้วเอ้ย ผมรีบขึ้นไปเอาของก่อน โอ๊ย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  คนแล้วเนี่ยทุกคน โอเค ไม่รู้แต่ตรงกลางผมกวาดเรียบเลยนะ
Nope.
พวกกล่องพวกอะไรเงี้ย โอเค ผมเสียคนหลายตัวเลยทุกคน สวย เฮ้ยผมได้ยินเสียงคน เหลือกี่คนไม่รู้คนละ3โอเค ถ้าผมเงียบผมต้องขออภัยนะผมแบบจริงๆเลยทุกคน โอ้ยไม่ทันทุกคนโอ้ย โอเคทุกคนไม่เป็นไรครับผม โอเค คลิปนี้ จะเป็นแบบแพ้ทุกตาไม่ได้ทุกคน ไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว แบบนี้หลายตามากๆเลยนะ โอเคไม่เป็นไร ค่อยเล่นไปก่อนทุกคนแบบ ผมแบบขอวอร์มก่อนเนี่ยทุกคน แบบมันยังไม่เข้ามืออะ ไม่รู้ว่าผมมานี่ก่อนแล้ว อ๋อให้ผมโดดลงทำไมวะทุกคนแม่ง โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนครับทุกคนก็แบบ มันไม่ไหวนะครับ ทุกคนคือแบบแพ้ทุกตาครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับทุกคน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม คลิปนี้แม่งแพ้อย่างเดียวเลย